งอภิบูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิบูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 วันทามิพุทธัง สัพพังเมโทสัง ขะมัทะเม ภันเต วันทามิธัมมัง สัพพัง เมโทสัง ขะมัทะเม ภันเต วันทามิสังฆัง สัพพังเมโทสัง ขะมัทะเม ภันเต พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ กายเยนะวะเจนะวะจาตัสสวาม พุทเทกุกมังปะตะกังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตุ อัญจยันตังกะลันกะเลสังวริตุงวพุทเต สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันติจิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายิโกปัจจดังเวทิตโพวิญญูหิติ กาเยนะวะเจนะวะจาตัสสวา ธัมเมกุกมังปะตะกังมยายัง ธัมโมปฏิคันหาตุ อัญจยันตังกะลันกะเลสังวริตุง วะธัมเม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สหมีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจตาลีปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ กาเยนะวะเจนะวะจาตัสสวา สังเคกุกมังปะตะกังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุ อัญจยันตังกะลันกะเลสังวริตุง วสังเค